สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีวัวนะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่ด้วยนะครับ เราสองคนก็ขออวยพรให้ชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ดึงดังปึงปังสู้ซ่ามีความสุขกันตลอดชีวิตครับ
ใช่ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ และในเทศกาลปีใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถือโอกาสส่งความสุขให้แก่กันและกัน
ครับ
วันนี้พี่ภูมิมีอะไรมามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมบ้างคะ
แน่นอนนะครับของขวัญในรายการของเราวันนี้ต้องบอกว่าเป็นของขวัญสุดยอดนะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องของจุดสุดยอดนั่นเองนะฮะสำหรับใครก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะบาปหนาบุญน้อยนะครับ วันนี้เราสองคนจะบอกวิธีพาทุกคนขึ้นสวรรค์ชั้น 7 ครับ
อาจจะมีระดับเล็กน้อย หรือระดับระเบิดบุ้มออกมาเลย คุณผู้หญิงถึงก่อนจะดีกว่า หรือถึงพร้อมกันจะดีกว่า เพราะถ้าคุณผู้ชายถึงไปแล้ว โอกาสที่คุณผู้หญิงจะถึงจุดสุดยอดก็จะน้อย นอกจากคุณผู้ชายมาช่วยวิธีอื่นหรือคุณผู้หญิงช่วยตัวเอง
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราต้องรีบไปปฏิบัติการรักกับน้องๆวัยรุ่นกันเลยค่ะ ที่จะทำให้ปีนี้ของเรากระชุ่มกระชวยกันด้วยนะคะ
เราเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า เราสวมหน้ากากหรือเปล่า เราคุยกับเพื่อนเนี่ยทุกอย่างเนี่ยโอ้โหธาตุแท้บ่งบอกเราเลิกกับแฟนไป สุดท้ายเราก็มาลงเอยที่เพื่อนอยู่ดีแหละครับ
ถ้าแฟนไม่ดีกว่าเพื่อนแล้วจะมีแฟนไปทำไม
เพราะผู้ชายอย่างเราเนี่ยกลัวแฟนแน่นอน
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร